ครับสวัสดีครับผมกับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนล เนาะนะครับ วันนี้นะฮะ ก็ทำงานเช่นเคยนะครับ ที่ ร้านเชฟมาร์คนะครับ เคหะนะครับค้าปลีกค้าส่งเนาะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ค้าส่งนะครับ ผมก็ รอนะครับ รอรถลูกค้านะฮะเข้ามานะครับ รับของนะฮะรับเข้ามารับของ ที่เชฟมาร์คค้าส่งนะครับ ก็ ทุกคนก็รอกันเนาะนั่ง นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ แดด ร้อนร้อนนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ เอฟ ซี โอ้ร้อนมากนะครับผม นะครับ ตอนนี้นะครับ อากาศไม่รู้กี่องศานะครับ ประมาณสี่สิบกว่าองศานะฮะ ก็อยู่กันมอมๆแม่ๆนะครับ โอ้ แต่ว่า บนท้องฟ้ามันครึ้มนะฮะ เอฟ ซี เออ นะครับ นี่ อ่ะ ทำงานไปนะฮะ นั่ง นั่งเหม่อๆนะครับ นั่งคิดถึงแฟน คิดถึงเมีย นะครับ โอ้ รักมากเลยนะฮะ ไม่เคยแบบว่า เออ คิดถึงทุกลมหายใจเลยนะ คิดถึงทุกลมหายใจ คิดถึง คิดถึงนะครับ ตอนนี้ทำงานเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะครับ ได้ยอดไหม นะครับ ได้ยอดหรือเปล่า ทำงานได้ยอดหรือเปล่านะครับ คิดถึง คิดถึงเมียรักนะครับผม ตอนเย็นก็ได้เจอแล้วนะฮะผม อืม รอเจอตอนเย็นนะครับผม อืม ฝนตกออกมาแล้ว ฝนตกแดดออก
เม็ดไงแท้
โอ้โหนะฮะ
เฮ็ดเป็นบ่
อากาศร้อนร้อนแล้วก็เออฝนตกก็ดีนะฮะเพราะว่าฝนตกแดดออกนะตกเต็กตกเต็ก โอ้ อย่าบอกนะตกแค่นี้นะฮะ อืม นี่นะ เอฟ ซี นะฝนตกยังแดดออกนะฝนตกแดดออก เนี่ยผมนั่งก็แดดออกนะเนี่ย โอ้สุดยอดอากาศ เมืองไทย เทวดาให้พร
ตอนไหนนี่
เทวดาให้พรโอ้อากาศเย็น เริ่มแล้ว
ฝนตกแดดออก
ฝนตกแดดออกนะก็ชุ่มฉ่ำเนาะประมาณนี้แหละ อันนี้ฝนตกยังมีแดดออก และก็ไม่หยุดด้วยนะครับตกมาเรื่อยๆเออเนาะเกิดปรากฏการณ์อะไรเนี่ย คือ ฝนตกแล้วมีแดดออก ซีเคยเห็นไหม หนักนะเนี่ยโอ้ แล้ว รับ ความเย็นเนาะนะครับ ตกตอนที่จะเลิกงานนะดีโอ้ย จะกลับยังไงเนี่ย ชุ่มฉ่ำทีเดียวเชียว ก็ ติดฝนเนาะนะก็พักก่อนนะฮะก็จากฝนก่อนนะ ฝนตกแรงซะด้วยสิ ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำ มาแล้วนะดูสิ แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ทางนู้น โอ้ยเปียกร้อน โอ้ลุงกินน้ำ เอฟ ซี ลุง เอฟ ซี ครับสายลุงสายลุงลงมาเนี่ยเออสายลุงเนี่ย เห็นสายลุงไหม โอ้ แรงมาก ลุงนะโอ้ บัตโต สายลุง เราจะได้กลับบ้านไหมเนาะนะครับฝนก็มาไม่หยุดนะ มาไม่หยุดนะครับเสียงฟ้าเสียงฝนนะครับโอ้ยจะได้กลับมานะครับตกตอนเลิกงานซะด้วยสิ เรามันก็กลับยากสิ กลับได้ ฝนตก ถึงห้องแล้วนะครับมาถึงห้องอย่างทุลักทุเลนะครับผมฝนตก ระยะตามทางเลยนะฮะคือมาถึงห้องก็ฝนตกเปียกอีกเช่นเคย เท้าเปียก อ่าฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับปราศจาก ก็ต้องเอาผ้าร่มเอาอะไรไปด้วยเนาะนะครับผมโอเคนะครับสมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนล กับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนลด้วยนะครับบ๊ายบาย